วันนี้นะครับผม เจ้าไก่เดือยทองนะท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ จะซัด ปีศาจผีแดงดำคาบ้านเลยวันนี้จัดคาบ้านเลยครับวันนี้คาบ้านคาเบ้าเลย สวัสดีครับผมแหมวันนี้ผมอาร์มนักเตะนะครับผมคนดีคนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือนี่ครับแว่นใหม่ครับโอ้โหนี่ของเล่นใหม่วิบวับวิบวับเลยฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์มนักเตะครับจะพาทุกท่านมาพบกับพรีวิวนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบ สิบหก ทีมนะครับเลกแรกนะครับผม เป็นการเจอกันแล้วก็เป็นการเจอกันระหว่างเอซีมิลานครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมวันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเวลาตีสามบ้านเรานะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่สนามซานซิโร่ครับสนามเหย้าของทางด้านของ เอซีมิลานนะครับวันนี้ โอ้โห เอาครับเดี๋ยวมาดูผลงานทั้งสองทีมที่เจอกันมาล่าสุดนะครับโอ้ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด เลยครับทางด้านของสเปอร์นี่ชนะเอซีมิลานมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึก International Champion อ่า Champion Cup นะครับ โอ้โหตรงนี้นี่ต้องบอกเลยว่าสเปอร์นี่เหมือนของแสลงของทางเอซีมิลานครับเจอกันที่ไรนี่ เป็นทางสเปอร์นี่จะทำได้ดีกว่าตลอดเลยนะครับแต่มาดูวันนี้ในบ้านผมว่าวันนี้สเปอร์นี่ มีดีครับวันนี้บอกเลย ครับมาดูกันไปทีละทีมครับมาดูเจ้าบ้านครับเอซีมิลานผลงานห้านัดหลังสุดนะครับชนะมาหนึ่งแพ้มาถึงสี่นะครับผลงานล่าสุดนี่ก็ไปชนะทางด้านโตริโน่มาในศึกกันโชเซเรียอามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ความพร้อมของทางเอซีมิลานตอนนี้ก็ ในเกมนี่โหพวกเขาขาดประตูมือหนึ่งอย่างทางด้านไมค์เมยองไปนะครับที่บาดเจ็บตั้งแต่ก่อนบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะใช้ของ ตาตารูซานูนะครับ นายทวารจอมเก่าที่ทำหน้าที่แทนเขาเขาอยู่นะครับตอนนี้ แล้วส่วนทางด้านของทางด้านกองกลางนะครับเบนาเซอร์นะครับ ก็น่าจะไม่ได้กลับมาลงสนามเช่นกันนะครับตรงนี้หลังได้รับบาดเจ็บนะครับตั้งแต่เกมที่แพ้ให้กับทางด้านซานซูโอโรไปเมื่อปลายเดือนก่อนนะครับ เอาครับมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ของทางเจ้าบ้านเอซีมิลานครับวันนี้จัดทัพมาในแผน สาม สี่ สาม ครับผมผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของทาทารุซานูครับในแดนหลังมีทางด้านของ กาลูลูครับไซมอนเคลียร์โทโมรี่ครับในแดนกลางนี่อาจมาทาง ทางด้านของสลามาเกอร์ครับผมเบนนาเซอร์โตนาลี่ครับเอนองเดสนะครับอืมส่วนศูนย์หน้านี่ก็ใจทางด้านของดิอาร์ตนะครับเรอัลแล้วก็ชิลูนะครับแหมเป็น ตรงนี้สามประสานในแดนหน้านะครับ เดี๋ยวมาดู ทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเจ้าไก่เดือทอง วันนี้ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะมา สาม แพ้มา สอง ครับ ล่าสุดนี่ไปแพ้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มา สอง ประตูต่อ สี่ ครับในศึก พรีเมียร์ลีกครับผม ความพร้อมของทีมตอนนี้แข้งเจ็บของทางสเปอร์นี่ก็จะเป็นทางด้านอีบิซูมาครับและอันซัสยอง แล้วก็ทางด้านของฮูโกโยริสนะครับ และส่วนทางด้านของฮูโก้เอ่อโรดิโกเบนทันกูนี่โอ้โห ได้พักยาวๆไปเลยครับ ยันปิดซีซั่นยันปิดฤดูกาลนี้ครับ เจ็บหนักครับ แต่ว่ายันแบบไม่ได้ไปบอลโลกเลยครับตรงนี้ ส่วนทางด้านก็จะมีติดโทษติดโทษแบนด้วยนะครับ ทางด้านของเบียร์ เมลไฮเบียร์นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มาดูทางฝั่งของ ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ครับ จัดทัพมาในแผน สาม สี่ สาม นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นฟอสเตอร์นะครับ แผงกองหลังมีโรเมโรครับ เดเออร์ เบนเดวิสนะครับ กองกลางมีทางด้านเอเมอร์สันรอยอลนะครับผม สกิปเปเป้ซา แล้วก็เปริสิตนะครับ ส่วนทางด้านศูนย์หน้านี่มีทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับ ซองเฮอร์มิน แล้วก็คูลูเซฟกี้นะครับ โอ้โห วันนี้ผลสกอร์ที่คาดว่าจะออกมานะวันนี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจะเอาชนะเอซีมิลานไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ผมอาร์มนักเตะครับ ฝากช่องไว้ด้วยครับ อาร์มนักเตะ เอ้ย นักเตะ .com จะไปอาร์มนักเตะอะไรนักเตะ .com นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมอาร์มนักเตะลาไปก่อน วันหน้าจะมาพรีวิวคู่ไหน ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ